ไทยก็สิบห้าอย่างจ้า อีก หมดสองกระถาดสามกระถาดแล้วจ้า
ดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสู่ทุกคนเนาะ ตอนนี้มาอยู่ในบึงว่า ชาวลาวเฮาเนาะทำมาหากิน ตึกสะดุ้งเนาะ มาเบิ่งนำกันท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ ธรรมชาติบ้านเฮา ตึกสะดุ้งหน้าฝนทำมาหากินหาปูหาปลาเนาะ ตัวนี้คือคืออยู่บึงหว่าเนาะ น้ำไหลแห้งนะ เป็นหน้าแห้ง มาลุ้นนำกันเนาะ กล่องสุ่มแม่ปุ้ยสิได้หยังแหน่ ได้ได้หยังอันนี้บ่เคยสั่ง จักได้หยังบ่รู้ ซันโน แล้วก็ได้สบู่ หกสิบเก้าพันเนาะของแม่ปุ้ยยังโชคบ่ดีมื้อนี้ มื้อหน้าสิโชคดีบ่ ได้สามอย่างเนาะ ครีมอาบน้ำ วัสลิน สบู่เนาะโอ้ช่วงนี้ เอาโอกาสหน้าคงเทื่อโชคดีนำหมู่ สั่งเพจใดก็บ่เคยได้เนาะ สูตรปลาดุกกรอบ อันนี้ต้มแซ่บซี่โครงหมู อันนี้ปลาสามรส สุดอร่อยครับ อันนี้แกงไก่ฟัก อันนี้แกงไก่สะปีครับ อันนี้ต้มยำปลานิล อันนี้ต้มยำปลาช่อน ใครอยากทำขายทักมาได้นะ แกงไก่ใส่ผักครับวันนี้
ใส่ผักนะครับ
สูตรปลาดุกกรอบ อันนี้ต้มแซ่บซี่โครงหมู อันนี้ปลาสามรส สุดอร่อยครับ อันนี้แกงไก่ฟัก อันนี้แกงไข่สตีครับ อันนี้ต้มยำปลานิล อันนี้ต้มยำปลาช่อน ใครอยากทำขายทักมาได้นะ ดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสู่ทุกคนเนาะ ตอนนี้มาอยู่ในบึงว่า ชาวลาวเฮาเนาะทำมาหากิน ตึกสะดุ้งเนาะ มาเบิ่งนำกันท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ ธรรมชาติบ้านเฮา ตึกสะดุ้งหน้าฝนทำมาหากินหาปูหาปลาเนาะ ที่นี่คือคืออยู่บึงหว่าเนาะ น้ำไหลแห้งนะ เป็นหน้าไทย กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศนะ มาเบิ่งแม่บันทึกสะดุ้งเนาะหน้าฝนเนาะ หน้าฝนนอกจากหาปูหาปลา ทำไร่ดำนาเกี่ยวข้าวแล้วออกพรรษา อาชีพหาปลาเนาะ บึงว่า ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจ้ำม้ำ ชาแนล หน่อยเด้อ เพิ่งเฮ็ดใหม่ก็ผิดว่าถูกขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ พาลูกพาเมียเลาะ หม่องเที่ยวเนาะบึงหวะหนองผือ หมดยอเนาะว่าสิได้หรือบ่ ได้บ่ได้บ่ บ่ได้เนาะ